เหงียนเข่าเดาดุ้งดุ้งดิ๊กดิ๊ก
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ปกติปลาช่อนครับ ที่ บ้านครูอ้อยโฮมสเตย์ครับกาญจนบุรี รอกที่ใช้ครับ วี แปด โอมิเซ วี สาม พี ประมาณนี้ครับ มาเราเนี่ยเราจะมาหาปลาช่อนกัน นี่ยิงตกตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้ว กัดอยู่เมื่อกี้พอช่วงเย็นสี่โมงเนี่ยเพิ่งมากัดตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงสิบสอง มาสี่โมงเริ่มกัดแล้วทีเนี้ย ช่วง บ่ายๆเนี่ยจะเป็นพวกปลา ชะโดป๊อก เข้ามากวนเยอะมากเลย พอเป็นช่วงเย็นๆก็ก็จะเป็นปลาช่อนทีนี้ ช่อนก็จะออกแล้ว แดดค่อนข้างแรงครับช่วงนี้ หาช่อนท้าปี นี่ แต่วันนี้ยังไม่ได้เลย กัดหลุดกัดหลุดเยอะหลายรอบแล้ว สาย พี อี Ichiban Neon X Series ผมบอกเลยรับประกันเลยเหนียวจริงครับ โคตรเหนียวอะ เหนียวแบบเหนียววัวตายควายล้มอะ เหนียวเหนียวสุดตีนครับบอกเลย ดูดิ เรือ ลากแพมาแล้วครับ อันนี้ก็ปีใหม่ครับหาปลาช่อนท้ายปีครับคลิปนี้ จริงๆวันนี้ตีมาเยอะละ แต่จะเรียกไงดี ปลาไม่กัดเลยครับไม่กัดเลย กัดยากครับ มีมันก็กัดแหละแต่หลุดครับสองตัวด้วย ซึ่งบ่อนี้จะมีมันจะเป็นบ่อที่ติดกับแม่น้ำครับมันเป็นคล้ายๆแบบเอาอันนี้มากั้น มีปลาทับทิมปลาแรดปลานิลนะครับ แล้วก็ปลาช่อน แล้วผมก็เจอชะโดป๊อกด้วยนะซึ่งผมคาดเลยว่าหลุดมาแน่นอนครับไม่ใช่เลี้ยง ใครที่มันจะมาตกหน้าดินช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งมานะครับเพราะว่าน้ำยังไม่มานะ คือน้ำคือแห้งจริงๆนะผมไม่ได้ล้อเล่นนะ มันแห้งมากๆอะปกติคือผมดูในเฟซนะก็น้ำก็สูงกว่านี้อันนี้ก็มาครั้งแรกเหมือนกันครับวันแรกด้วย วันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนตัวแรกของปีครับ วันนี้ก็แก้แก้ จะเรียกไงดี คือกูเคืองอะ ไง มาแล้วทุกคนอันนี้ มันไล่กัดนั่นไง กัดไม่โดนไหม ปลาช่อนครับรอบนี้ไม่ใช่ปลาชะโดป๊อก วันนี้ก็มาตามล่าปลาช่อนนั่นแหละ หาปลาอะไรก็ได้อะ ขอเป็นตัวสักตัวหนึ่งก็ได้อะผมไม่ซีเรียส มันกัดไม่โดนครับมันไม่มันไม่ซ้ำด้วย มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะที่กัดซ้ำสองรอบกระโดดหยองเลย ว่าซอนสายหย่อนนี้ ท้อเลย ยืมเรือได้นะครับใครจะไม่มาช่วงน้ำแห้งก็ถ้าตีปลอมเนี่ย work อยู่ ก็เอาขอยืมเรือเขาแล้วกัน เราลองเปลี่ยนสีดูนะเป็นสี นี่ครับเขาเรียกว่าสีเขียวเลมอน เดี๋ยวจะหาอันที่ action ปกติปกติหน่อยแล้วกัน เพราะจริงๆอันนี้คือหางมันเบี้ยวนะมันดูซองมันดิซองโคตรดึกดำบรรพ์นะ อันนี้คือซองรุ่นที่ผมไปเจอและนี่คือปัจจุบันนะเป็นซองปัจจุบันมันจะเล็กลงครับแต่ขนาดเท่าเดิมครับไม่มีที่เปลี่ยน นอกจากขนาดซองครับลดต้นทุนครับช่วงนี้ของแพง ทีนี้แอคตรงครับเมื่อกี้มันไม่ตรง ส้นตีนอะไรของมันก็ไม่รู้ ตอนนี้แอคตรงๆหน่อยก็จะมีความหมานกว่าครับ กลับไม่โดนครับ มันไม่ตามด้วยว่ะ ตีไปแล้วเมื่อกี้กัดแล้วแต่ไม่โดน ไอ้ป๊อกแน่นอน หมายถึงช่อนป๊อกอะ นั่นนะไม่โดนโอ้ยใหญ่ว่ะมีไซส์อยู่ สองรอบแล้ว มันกลับไม่โดนสักรอบเลย โอ้รถไฟครับ เนี่ยบรรยากาศเป็นวัดถ้ำเขาปูนนะตรงนี้ดูดิ ฟัง นี่มันนั่งกูยืนมาตั้งนานแล้วกูเพิ่งได้ยินเสียงบูรถไฟเนี่ย กัดสองสามรอบไม่โดนสักทีเนี่ยสองรอบ นี่ไงมีตัวอยู่ใกล้ๆด้วย น่าจะเป็นไอโดป๊อกครับตัวเนี้ย ไม่เกี่ยว ไม่เอานะวันนี้ไอโด มามาแล้วรถไฟ ผมไม่เห็นแล้วครับ ก็ยืนโม้ไปงั้นแหละ มันกัดไม่โดน มา แล้วเขาห้ามจุดพลุมันก็ยังจุดกันอีกเนาะแต่มันยิงปืนกันวะ ตีเบี้ยว ยังไงคุณทุกคนมันยังขึ้นอยู่เฮ้ยโดป๊อกเปล่าวะ แต่กัดมันกัดแบบ กัดก็กระแทกนะไม่ได้ว่ากัดแบบตูมตาม ก็ไม่รู้เหมือนกันครับปลาอะไร ตีตื้อๆดูเดี๋ยวมันได้วัดแน่นอนแหละถ้าเกิดมันกัดโดน เรียบร้อย โดนครับ อือหือ โดนครับเรียบร้อยครับ อยู่เลย จืบโอ้โห ได้แล้วครับวันนี้ ปลาช่อนท้ายปีครับ ไซส์สวย โอ้โห ไอ้ ก็ไม่ได้ไอ้ ครีมก็ได้ใช้แล้วเว้ย นี่ครับไซส์สวยๆเลย เป็นไง คิมนี่ครับ ไอ้ปล้อง สามจุดแปด นะครับ สีเขียวเลมอน นี่สวยๆเลย นี่ครับทุกคน ก็ประกบคู่กับ รอกนี่ครับประเจิมพอดีเลย นี่งัดกระเด็นเลยครับวันนี้ ถือว่าตัวนี้เก็บนะว่าไซส์ก็ พอได้นะ นี่ครับ ประกบคู่กัน เป็นไง